คุณโมยชอบชอบ ทำมืออย่างนี้เลยนะ อ่ะ
มองเขียว มองเฮีย มองเขียวยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยมองเขียวสาวเราไว้นะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้มให้คุณลิงด้วยนะสิบห้าเมตร
สิบห้าเมตร
ราคาเดิม
ราคาเดิม
คุณโมยชอบชอบ
ราคาเดิมไป
หัวเราะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ชอบก่อน
ซ้อมก่อนซ้อมพอแล้วเอาจริงแล้ว
โมยชอบชอบ อ่ะพร้อมแล้ว ชอบชอบนะโมย ไปไหน บอกกุ้งไหมบอกกุ้งเลยนะ ไปเปล่าบอกกุ้งอ่ะ
โอ้ยนอนแล้วเหรอ
นอนแล้วเบื่อมือใหม่แล้วทำงานเสร็จแล้วแล้วได้สปอยไปปลุกทำเสร็จแล้วไปปลุกกัน
มันเก่งหัวเลยมันเก่งหัวเลยมันเก่งหัวเลย ฮัลโหล
คุณโมยชอบ ไม่มองกล้องเลย
คุณหมอชอบชอบค่ะ
มองกล้องมองกล้อง
ชอบชอบค่ะ
หนึ่งสองสามมองกล้อง
ชอบชอบค่ะ
ยิ้ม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  คุณหมวยชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
นี่ การรับ โท
แปดหกแปดหก
หนึ่งหกแปดหก
หนึ่งแปดหกแปดหก
หนึ่งหกแปดหก
แปดหกแปดหกแปดหกตบมือให้หน่อย
หนึ่งหก
หนึ่งหกแปดหก
อ่า